นะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ใส่หมวกแล้วสายรัดหมวกไปถึงคางนะครับนะ ก็อยู่กันที่บ้านกำปั้นกันเหมือนเดิม
ดำครับ
นะครับ ฮะ
ดำ
ฮะ
ดำ
มืด
เออ
ก็นะครับ ครั้งแล้วนะครับ เรากินข้าวกันแล้วก็ไปดอยพระชานนะครับ ตอนนี้กูยังไม่ได้ตัดลงเลย
ไปอีกไหม
ฮะ
ไปอีกไหมตอนเนี้ย
ไม่ครับ คลิปเมื่อปีที่แล้วนะครับนะ เคยมาถ่ายพูดคุยกันอะไรประมาณนี้
ตีโน ตีโน
ไอ้เฮียนี่ก็ถือกล้องเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเลยนะครับ ในพื้นที่บริเวณนี้ ตอนนั้นเราถ่ายวัวเปล่าวะ ไม่ได้ถ่าย
ไม่รู้
ไม่น่าได้ถ่าย ตอนนั้นเรานั่งชิงช้านะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายว่าชิงช้าเป็นไงบ้าง <laughs> มันไม่ได้เหลือเค้าโครงว่าเป็นชิงช้า มาถ่ายกันสดๆเลย ไม่ได้เตรียมที่อะไรกันเลยนะครับนะ เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ
เตรียมไม่เตรียมก็คิดเอาเองนะครับ วอลเล็ตไม่ได้ชาร์จ
เออ วอลเล็ตก็ไม่ได้ชาร์จ เออ วอลเล็ตก็ไม่ได้ชาร์จ ไม่คือแบตจะหมดนะครับ อัดคลิปที่แล้วไปที่ไปดอยพระชาน แทบจะเกลี้ยงเลยนะครับแบต
บุญสุข บุญสุข
อ๋อ บุญสุข ไอ้เหี้ย กูผิดถ้าไม่ถูกสักบุญนี้
บุญมีแต่กำบัง
<laughs>
เอ้ย หรือว่าทองสุกวะ
ปากไงลูก
เอ้า ไอ้เหี้ย โปดหาย โปด
เอ้ย
โปด
เอ้ย
อยู่ไหน
อยู่นี่ ไอ้เหี้ย ก็นี่ครับที่เราโหนไป เหลือแค่นี้แล้ว ไม่เหลือให้เล่นแล้ว
ตอนแรกก็อยากจะโฟกัสตรงนี้นะครับ คุณลองโยกไม้ดู
โอ้โหเหี้ย ทับคอคนหักได้เลยแหละ ดูดิ
อ่ะ จากตรงนั้น เรามาดูต่อข้างล่าง
เชื่อไหม สามารถถอดออกมาเฟี้ยงได้เลย ถ้าคุณมีแรงนะครับ ก็แต่ก่อนก็จะเป็นประมาณนี้ เอ้ย คุณมีเล่นๆแหละ นี่ก็จะเป็นสวนอะไรครับ
สวน กูจะตอบโกหกหรือกูจะตอบจริงจัง
โกหกก่อนนะ
โกหก ไม่ได้นึกเลยอันเนี้ย
เอาจริงจังอะ
กระท่อมอะ
ครับ มันเป็น
กระท่อมมาแหละไอ้เหี้ย ไม่ต้องเหี้ยอะไรหรอก ไม่รู้จักก็หาเอาเอง เดี๋ยวก็เจอ
ก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันผิดกฎหมายนะครับ ก็เอาไว้ทำอะไร ขาย
เออ
เป็นใบขายไหม
น่าจะ
แห้ง เออ ก็เอาไปกินเพิ่มกำลังได้เวลาทำงานนะครับ แต่ว่า
ไอ้ที่ต้มใส่โค้กอะไรพวกนั้นไม่แนะนำครับ
เออ อย่าไปทำให้มันอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วกันนะครับนะ
ครับ เออ แต่ถ้าทำก็ชวนชวนหน่อย ไม่ใช่
เออ เหี้ย
ให้ดู ให้ดูชัดๆครับผม เคี้ยวสดๆ โชว์
ให้เคี้ยวจริงเหรอ เอาจริงเหรอ หานี่หาคอนเทนต์นะ นี่มันคือพันธุ์อะไรนะ ที่มันแดงๆเงี้ย จำได้อยู่
เออ ก้านแดง
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
แล้วก็มีอะไรนะก้านยาวหมอนทอง
เดี๋ยว
แล้วก็มีชะนี
อันนั้นทุเรียนไอ้เหี้ย
ไม่เคี้ยวดีกว่า <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหากแตกหากแตนกันนะ
นี่ครับผมนี่คือ
เป็น บ้านเล็กใช่ไหม
ใช่
คล้ายๆบ้านนอกบ้านนะครับบ้านนอกบ้านสีเกียรติอะไรวะบ้าน
บ้าน
ที่แยกออกมาจากตัวบ้านใหญ่
ใช่
ก็คือบ้านเล็กนะครับเราสามารถมานอนชมบรรยากาศได้เชื่อไหม ตอนหน้าหนาวอ่ะบรรยากาศดีดีนะครับ คลิปนี้นะครับ มันอาจจะน่าตัดกว่าคลิปอื่นนะครับก็อาจจะได้ลงก่อนคลิปไปดอยพระชานรอดูกันเลยนะครับคลิปดอยพระชานนะอาจประมาณชั่วโมงกว่า กูเหนื่อยเลยไอ้เหี้ยตอนตัด
เหนื่อยตอนตัดเหนื่อยตอนลงเอาให้แน่
หมดทุกอย่าง ก็ นี่ครับบรรยากาศมันจะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงเพราะว่าอะไรนะหน้าฝนใช่ไหมน้ำมันขึ้น
ใช่
ตอนนั้นน้ำมันยังลึกๆลงไปอยู่ก็ตอนนั้นกูเหี้ยเกือบ ไอ้เหี้ยจะเดินไปสักนิดนึง <laughs> เป็นทุ่งนาไปซะแล้วตอนนั้นก็เล่นกับหมานะครับ2ตัวตอนนี้เหลือ ตัวเดียว ถ้าไม่นับไอ้ตัวน้ำตาลนะครับที่ไม่ได้อยู่ในคลิป
ตัวใหญ่
นะครับก็
อยู่ มันโผล่มาว่าแอมแอมพร้อมจะเงี่ยมขาคุณอยู่น่ะ
อ๋อตัวสีน้ำตาลนั่นนะ
เออ
ก็ตอนนั้นมี3ตัวนะครับตอนนี้มี2ตัว เพราะว่าตัวสีขาวได้หายไปแล้วนะครับมันไปไหน
น่าจะตาย เพราะไม่มาเลย
นั่นดิ เราจะไม่มาเหมือนคลิปที่แล้วนะแบบเอ้ย เราไม่มีคลิปจะลงเราอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหตอนนั้นแม่งหายไปครึ่งปีอ่ะมันมีช่วงนึงอ่ะคลิปนัดโตะ ลง EP แรกแล้วกูหายไปเลย <laughs> แล้วพอนึกคืออะไรไม่รู้นะครับกลับมาตัด ลง EP 2แม่งหายไปประมาณ
ปาไป7 เดือน
5-6 เดือน
ปีหนึ่งกับ
ครึ่งปีอ่ะ
เดือนกว่า7 เดือนลงคีพี
ก็
ห่างกันประมาณหลาย
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หมดไฟนะครับนะก็ ไม่มีคลิปจะลงเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมามีไฟนิดนึงแล้วนะครับแต่ว่าก็มีเรื่องที่ทำให้ท้ออยู่นะครับจะซึ่งเล่าไม่ได้นะครับ ก็ มัน
ถ้าเหล้านี่กินแล้วมันจะขมครับ
ลึก กูน่ายันมึงลงน้ำเลยไหม
กล้องมึงไปด้วยนะเอาดิ
ก็ ลงประกัน ก็ เรื่องถ้าเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันของผมกับป้านะครับก็จะ ลึกลงไปหน่อยนะครับก็เล่าไม่ได้
ครับ
ก็เอาเรื่องปัจจุบันดีกว่าก็คือคลิปที่ลงไปทุกวันนี้ก็ เป็นคอนเทนต์ที่คิดกันเองนะครับ อย่างไอ้ลาบอะ เพื่อนแม่งชอบไอ้เหี้ย <laughs> เพื่อนแม่งไปเจอช่องแล้วก็ชอบนะครับ โอ้ย
และ
มันพูดกับผมเป็นภาษาเหนือว่าอะไรนะ ชื่อเกม ขออนุญาตนะ ขออนุญาตพูดออกกล้องนิดนึงนะครับชื่อเกมนะครับมันบอกว่า เดินมาตบไหล่เลย มาปลดขิงกินลาบกำไงมากเลยเพื่อนมีกำลังใจเลยเอาจริง
เอาง่ายๆก็คือ มันมีหลังบ้านนะครับตอนนั้นอยู่กับมาโปรด2 คนมันบอกว่า มันเอาลาบเอ้ยมันเอาหมู ไปซื้อมาจริงๆอ่ะเขาทำกันอ่ะเขาทำหมูสด สดแบบสดเลยอ่ะแบบ ไม่ค้างคืนไม่อะไรสักอย่างไอ้ที่นี่ค้างคืนหนึ่ง ครับ แล้วก็คือแบบมันก็อาจจะเป็นประเด็นนิดหน่อยสำหรับความคิดผมนะ เพราะว่า ต่อให้เป็นแบบวันคืนเดียวมึงหูดับขึ้นมามันก็ซวยเลยนะ
อันนี้พูดแบบจริงจังนะ กูเพิ่งมารู้ที่มันบอกแหละ <laughs> ทำไมตอนนั้นกูโดดได้มาสูงขนาดนี้ เป็นไงวะ เอาครับ นักกีฬาเต็มตัว นะครับ ไป เฮ้ยยังได้อยู่ครับเปรี้ยวเลย เราจะอัดสักประมาณ15 นาทีนะครับเพราะว่าเผื่อตัดออกอีกคลิปถั่วใหญ่นี่กูตัดออกโคตรเยอะเลยนะตอนนั้นอัดคลิปล่าไป42 นาทีได้ลงแค่10 นาทีมึงคิดดูไอ้เหี้ยฝนตกนะครับ เหตุการณ์แม่งชุลมุนจนต้องตัดออกโคตรเยอะเลยตอนนั้นอ่ะคือไม่ใส่ไมค์อ่ะผมคิดว่ามันเสียงมันจะธรรมชาติกว่านะครับแต่ว่าถ้าไมค์อ่ะเสียงมันอาจจะ อับๆนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าเสียงรบกวนมันจะไม่ค่อยมีอย่าง
กูรู้สึกว่ากูได้ปกคลิปว่ะ
ประเด็นนี้นะครับอาจจะไม่ได้สังเกตกันเพราะว่าหายไปนานมากเลยนะครับนะถามว่า นิวตันโผล่มาได้ไง นะครับก็อย่างที่รู้ๆว่าเป็น คล้ายๆเพื่อนใหม่นะครับก็ผมย้ายโรงเรียนนะครับนะ ถามว่า มีคนที่หายไปไหมมีครับ ใกล้ใกล้ไป <laughs> ใกล้ไปนิดนึงตันนะครับเป็นเพื่อนใหม่นะครับไม่รู้ว่า จะ อัดคลิปร่วมกันอีกนานเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็น่าจะสักพักใหญ่เลย ส่วนคนที่หายไปคือมาร์กนะครับนะก็หายไปนานเลย มีเหตุผลลึกๆเหมือนกันนะครับนะที่มาร์คหายไปก็ ไม่รู้ว่าจะได้ออกคลิปเมื่อไหร่นะก็ยากเหมือนกันนะครับโอกาสที่ได้ออกคลิปกับมาร์คอีก ส่วนตอนนี้ช่องผมเป็นยังไงใช่ไหมมันก็ เละเทะนิดนึงนะครับนะคอนเทนต์เก่าๆก็อาจจะหายไปหมดเลยนะครับใน playlist ก็ค้างไว้อยู่งั้น <laughs> แบบอะไรนะ reaction my friend เฮียอะไรนั่นอ่ะ ก็แทบจะไม่ทำละไม่ใช่แทบอะกูไม่ทำเลยนะครับ ส่วนคอนเทนต์ how to ก็บอกไปแล้วว่าจะเลิกทำแล้วนะครับมัน กูถ่ายเฮียรู้เลยตอนนั้นนะ <laughs> พูดก็ไม่พูด ก็คอนเทนต์ อาจจะมีแค่เกมแล้วก็คอนเทนต์อื่นๆ นะครับทำอาหารนี่ ต้องได้ทำต่อแหละถ้าผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับผมอาจจะทำคลิปไม่ใช่ทำคลิปไลฟ์สดพูดนะครับ จริงๆนะ สรรหาแม่งยิ่งตัดยากๆอยู่ <laughs> ก็ มันเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากทำนะครับ อย่างคล้ายๆเดี่ยวไมโครโฟนอย่างเงี้ยนะก็อยากทำแต่ว่าทำเป็นไลฟ์สดเอาดีกว่า นะครับมันเป็นคอนเทนต์ที่รู้สึกว่าทำแล้วสบายใจนะครับ ก็เวลามีคลิปอะไรก็หัดคอมเมนต์กันบ้างนะครับคอมเมนต์แบบอยากให้ทำนู่นให้ทำนี่ไม่ใช่คอมเมนต์แบบ เฮ้ยน่ากินมากเลยเฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าภูมิใจนะที่มีคนคอมเมนต์แต่ว่าคอมเมนต์อะไรที่แบบว่าทำให้ผม ปิ๊งไอเดียในการทำคอนเทนต์หน่อยนะครับ ก็อยากให้ทำอะไรก็ตามสบายคนดูเลยแต่ว่าอย่า ให้มันเกินกำลังผมอย่างเช่นแบบ
ซื้อรถสปอร์ตนะครับ
ผมอย่างนั้นนะครับผมจะด่าอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าดราม่า
เห็นไหมวะเนี่ย
แต่ว่าถ้าดราม่าในการ ทำลาบหมูดราม่าไปเลยกูไม่ว่านะครับ สุขภาพกูเองนะครับ <laughs> กูเป็นคนกินนะครับนะก็ ไม่จำเป็นอย่าดราม่านะครับ
ใช่ครับแต่ไอคนเป็นห่วงก็ไม่ใช่ใครหรอกตากล้องนี่แหละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูแม่งได้ยินคำแรกที่มันพูดรู้ไหมว่าไง มันบอกไปซื้อหมูเมื่อวาน แล้วไม่รู้ว่าเป็นหมูแบบหมูสดๆแบบเขาผ่ามาทั้งตัวเลยเพิ่งฆ่าเสร็จหรือยังไง มันบอกซื้อหมูมาเมื่อวาน
แมคโคร
แมคโครด้วย
แมคโครที่เขาแบบเอาหมูไว้ในสต็อกอยู่แล้ว
นั่นแหละครับ แล้วให้ผมไม่เป็นห่วงมันได้ไง
คือที่ผมเอาเนื้อหมูนะคือตอนนั้นไปแมคโครด้วยกัน3คนในคลิปนะครับก็
แมคโครอย่างเงี้ย
ตอนนั้นอ่ะ search Google หาว่าส่วนใดของวัวนะครับของเนื้อที่ไว้ใช้ทำลาบมันจะมีช่วงสะโพกกับ สันนะครับเนื้อสันแต่ว่าไม่มีสักอย่างเลยเนื้อวัวนะครับมีแค่ไส้อะอยากกินไหมล่ะไส้ แล้วตอนนั้นมีแค่สะโพกหมูกับสันนะครับ เอ้ยสันหมูมีสันไหมวะ
สันไหนสันในสันนอก
สันในแหละนะครับแต่ว่าตอนนั้นซื้อส่วนสะโพกมา ก็ เอามาสับกันในคลิปแหละที่เห็นนะครับก็ แทบไม่เหมือนลาบเลยนะ
เอาจริงๆก็ พูดจากใจจริงๆเลยก็
มันคือหมูสดสับแหละ
ใช่
แล้วก็ใส่เลือดไป
มันคือหมูสดสับ
แล้วก็ใส่พริกลาบ
แต่ไม่ได้สดขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้สดแบบ โรงฆ่าหมูเขาฆ่ากันแล้วก็เอามาใช้อะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วแม่งเสือก
ขออภัยนะครับที่ทำผิดหลักของมันนะครับก็ผมจะไม่กินอีกแล้วนะ
เอาค้างมาอีก <laughs>
แต่ถ้าเป็นซอยจุเนี่ยพยายามถ้าทำซอยจุจริงๆนะผมว่าจะหาเนื้อที่มันสดๆจริงๆนะครับบรรยากาศวันนี้ก็มันจะอบอ้าวนิดนึงนะครับขนาดนี้ยังร้อนเลยไอ้ลูกปั้นเนี่ยนะ ก็
เสียบตา
<laughs>
จะ20ละ
จะ20 นาทีแล้วนะครับก็ ขอให้คุณผู้ชมดูคลิปอย่างมีความสุขนะครับแล้วผมจะตัดโดยใช้ใจตัดจริงๆ เพราะว่า เท่าที่ผมไปย้อนดูกับกำปั้นมานะ คลิปแต่ก่อนสนุกกว่าตอนนี้เยอะเลยนะครับ ในความรู้สึกตัวเองนะเพราะว่าการตัดต่อสมัยก่อนคือแบบ ตามใจฉันนะเข้าใจใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้หัวมันไม่ค่อยแล่นแล้วนะครับมันเครียดหลายเรื่องด้วยนะครับ ก็
คร่าวๆก็แบบว่าเอาแบบเป็นประเด็นแบบหลักๆใหญ่ๆคือเรียนนะครับ เรียนเพื่อนอะไรพวกนี้มันก็เครียดอยู่แล้วอะของผมนะ ของผมจะเครียดเรื่องโค้ดเรื่องพวกนี้
เพราะ
เรื่องโค้ดเรื่องเรียน
ว่าเป็นโรงเรียนกีฬานะ
ใช่ โค้ดเรียนแล้วก็โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆอ่ะคือแบบมันก็มีแต่ละปัญหาแต่ละคนมาต่างกัน
ใช่ ก็ YouTube ผมมีอะไรจะบอกนะครับก็คือ ผมปิดเทอมแล้วครับ ไอ้เหี้ยจะปิดคลิปอยู่แล้วมาบอก <laughs> ก็ปิดเทอมแล้วนะครับผมก็จะพยายามลงคลิปให้ได้มากที่สุด ก็คือ อาจจะอัดดองไว้เลยแล้วก็ตัดลงทีละวันทีละวันทีละวันนะครับผมจะพยายามลงให้ได้ถี่ที่สุดแต่ว่าไม่ใช่วันละ 5-6 คลิปแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนั้นคือตุ้มทีเดียวนะครับมันจะไม่มีลงวันอื่นเอานะครับถ้าคนดูก็จะดูไม่ทัน นะครับผมจะชอบลงแบบว่าวันเว้นวันส่วนใหญ่นะ แต่ว่าถ้าลงวัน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 อย่างเงี้ยมันจะ มันจะไม่มีคลิปลงวันเดือน
อ๋อแล้วไม่ลงเดือนเป็นเดือนนะเพื่อน
เคยทำอะไร <laughs> เคยทำอะไร ลงวันเดือนเป็นเดือนอะเผลอๆปีเว้นปีกูทำมาแล้ว <laughs> ก็นะครับ ชีวิตสดใส เหี้ยอะไรวะมาจากไหนวะคำเนี้ย <laughs> อยู่ดีพูดขึ้นมาเฉยเลย ก็ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ใส่หมวกแล้วสายรัดหมวกไปถึงคางที่เสียเวลามาดูคลิปนี้ Prod NajA ก็มีมุมจริงจังเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่มุมตลกมุมเล่น นะครับก็ขอให้ดูคลิปอย่างมีความสุขแล้วกัน
ครับไปติด
ใครที่ไม่มีคลิปดูแล้วก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผม
ครับ
นะครับผมจะพยายามตัดไอ้คลิปเนี่ยให้มันดูมีสีสันให้ไม่ได้มากกว่าคลิปที่ผมอัดกับบ้านแต่ก่อนนะครับเมื่อปีแล้วอ่ะไอ้ที่โหนชิงช้าแล้วเหี้ยแล้ว
<laughs>
นะครับ ก็ พยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับติดตามไอจีผมด้วยนะครับ
ขึ้นไอจีเลย
เออ เออ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย